บ้าขายบอขายถูกเกินไปหรือเปล่าไม่รู้อ้าวสวัสดีวันนี้ผมบอยสิทธิราชพูดไม่ผิดพูดไม่เพี้ยนหรอกขายบ้าขายบอขายถูกเหลือเกินนี่ดูที่ดินผืนนี้นะห้าไร่สามงานห้าไร่สามงานอยู่ที่ตำบลพระพาชัยอำเภออู่ทองสุพรรณบุรีนู่นอบตหลังคาฟ้าฟ้านู่นอบตพระพาชัยอู่ทองสุพรรณห่างจากกรุงเทพร้อยกิโลโดยเฉลี่ยนะนี่ถมแล้วเกือบหมดผืนห้าไร่สามงานเนี่ยมันมีสองโฉนดคุดแดงนะอ่าโกดังนี่สร้างใหม่เลยติดถนนสี่เลนเลยนะครับเอาไปทำอะไรได้เยอะเลยตารางวาละห้าพันกว่าบาทอ้าวไม่แพงนะตกเฉลี่ยไร่นี่แค่ล้านกว่าบาทเออเขาถมให้แล้วซะด้วยสิถมแล้วเนี่ยสูงเป็นเมตรเลยนะครับอ่านี่นี่นี่โกดังนี่สร้างใหม่ขนาดยี่สิบคูณสามสิบเมตรยี่สิบคูณสามสิบเมตรนี่ก็คือคร่าวๆก็หกร้อยตารางเมตรนะครับนี่เจ้าของนั่งอยู่นี่ทั้งหมดเนี่ยนะ ห้าไร่ สามงานพร้อมสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดเลยขายแค่ สิบเอ็ดจุดแปด ล้าน พร้อมสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดเลยนะครับอ่าสายไฟนี่คือเป็นสายไฟอย่างดีเป็นยายาสกินะครับเหล็กเนี่ยเป็นมีมอกนะครับสร้างใหม่ยังไม่ได้ใช้งานเจ้าของย้ายไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็ ไม่ได้ชิดเป็นบูสโคปมีออฟฟิศให้ด้วยเดี๋ยวผมให้เบอร์นะ เดี๋ยวมีคลิปเต็มให้ชมอันนี้เป็นคลิปคลิปสั้นๆติดถนนข้างหน้าคือเส้นสามสามสามสี่เลนเลยนะสามสามสามอ่าอย่างคุ้มอย่างสวยอย่างหรูเลยนะครับอ่าลองดูแล้วกันนะฮะ สิบเอ็ดจุดแปด ล้านนี่เบอร์ จดไป เบอร์คุณหนึ่งนะเจ้าของนะ ศูนย์ เก้า หก สี่ สอง เก้า ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด อีกรอบหนึ่งนะครับ ศูนย์ เก้า หก สี่ สอง เก้า ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด อ่ามีหม้อแปลงไฟฟ้าให้ด้วยอยู่ในที่เราเลยนะหม้อหม้อแปลงของเราเลยนะครับห้าสิบ เค วี เอ ประปานี่เจาะลึกร้อยกว่าเมตรร้อยหกสิบเมตรบาดาลบาดาลผู้ผลิตบาดาลเจาะร้อยหกสิบเมตรลึกลงไปนะครับนี่ดูบรรยากาศเอาแล้วกันถมแล้วหนึ่งเมตรสูงกว่าถนนอีกดูรถวิ่ง อ่าเอาไปทำธุรกิจได้เพียบเลยอ้าวใครสนใจลองดูแล้วกันนะครับฝากไว้ด้วยแปลงนี้ของคุณหนึ่งแกศูนย์ เก้า หก สี่ สอง เก้า ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เดี๋ยวผมกลับหน้าให้ดูรูปโกดังก่อนนี่ คุ้มค่า